สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 31 นะครับสำหรับแนวทางวันที่ 31 แอดมินให้อยู่ที่ 789 นะครับผมสำหรับเลขที่ออกนะครับผม 388 932 38 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 89 เป็นล่างชุด 4 ตัวแล้วก็ 932 เป็นชุด 3 ตัวบนสำหรับ 83 เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 89 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 2สำหรับเลขในตารางจะมี 3 5 2 4 8 1 นะครับผมแอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 8 กับ 2 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับ 3 จะมี 3 4 3 5 3 6 แล้วก็ 38สำหรับ 8 นะครับผมมี 81
เคยเห็นไฟสีแดงในห้องน้ำ
82 84 แล้วก็ 86สำหรับ 2 นะผมมี 20 21 24 แล้วก็ 25สำหรับในชุดกันนะผม 37 85 แล้วก็ 26สำหรับเบิ้ลนะครับผม 33 88 แล้วก็ 22สำหรับ 3 ตัวแอดมินจะจับเลขในตารางนะครับผมคือ 451 นะครับผมเป็นชุดวิน 835 186 321 725 แล้วก็ 382แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 8 กับ 2 นะครับผมสำหรับ 3 มี 3 4 3 5 3 6สำหรับ 8 นะครับผม 8 1 8 4 8 6 2 มี 2 0 2 1 แล้วก็ 2 4 ในชุดกันมี 3 7 8 5 แล้วก็ 2 6สำหรับเบิ้ลนะครับผม 8 8 2 2 3 ตัวมี 4 5 1 1 8 6 7 5 2 แล้วก็ 382 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ